วันนี้พามากินของหรูๆซะหน่อยเนาะ เดี๋ยวก็จะหาว่าเรากินแต่แนวเดิมๆนะจ้า อันนี้อันอันนี้ไม่ได้อ้างนะคะ <laughs> แต่ขออ้างหน่อย นี่ค่ะ จัดฉลองส่งท้ายปีเก่าหน่อยเนาะ ว้าว แกะก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย วันนี้กินของหรูๆจักหน่อยจ้า จักหน่อย โอ้ ได้อยู่เด้อพี่น้อง เบิงจ้า เบิงจ้า ได้อยู่เด้อ โอ้ย โอ้ แอะ นี่ละจ้า นี่ละจ้า จักหน่อย จักหน่อย จัด จัดของหรูหน่อยนะ อย่าละ อย่าว่าเราเอามาอ้างเด้อ นี่เด้อ เห็นไหม เนี่ย ชิ้นใหญ่อยู่เด้ ชิ้นใหญ่อยู่เด้ จุกจุกอยู่เด้ อุ้ย ใหญ่คัก ใหญ่กระดอกกระเดีย จานค่อยจะพอไหมเนาะ นี่ โอ้ย ทอดมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ เอามายั่ว เอามายั่วเด้อ เอามายั่วเด้อ ให้หาย ให้ ให้อิจฉากันเล่นๆนะ อืม ขออนุญาต ขออนุญาตดูดมือจักหน่อย อืม อาจจะไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยเด้อ ห่วย เป็นยังไง เป็นยังไง ไก่ค่อยเป็นยังไง อยากกินของค่อยละสิ อยากกินของค่อยละแมนโบ เอามาอ้างจักหน่อยจ้า แนวของหรูเด้อ ก็บ่หรูเท่าใดดอกจ้า <laughs> แต่พอได้กินอยู่นะจ๊ะ โอ้ย กิน กินไก่ย้อมใจก่อนเด้อ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วค่อยบ่หมานเด้อ ใครหมาน มีใครหมานบ้างไหม แต่งวดที่แล้วค่อยไม่หมานนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องตั้งหน้าตั้งตานอนแล้วจะได้ฝันดีๆ ฝันเห็นเลขเด็ดๆเนาะ เดี๋ยวกินไก่อ้างเพื่อนก่อน อืม อย่าหาว่าอ้างเด้อ อือหือ เหนียวจริง ทำมาไม่ให้คนกินไงเนี่ย โอ้ยพี่น้อง นี่กินไก่โชว์เพื่อนก่อน แซ่บๆยั่วๆเด้อ โชว์ช่างด้วยเด้อ ยั่วช่างด้วย เป็นไงจ๊ะ ไปเลยจะมัมจ้า อืม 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 จับ ร้อนๆก็อร่อยอยู่เด้อ ได้อยู่ได้อยู่ร้อนๆเนี่ย ปกติก็ไม่ค่อยกินอะไรแนวอย่างนี้เนาะ ส่วนมากจะเป็นแนวของช่าง ยืมของช่างมาอ้าง ยืมของช่างมาอ้างซื่อๆดอก เดี๋ยวเพื่อนก็หาแต่ว่าเรากิน โอ้ย กินส้มตำส้มตำ กินแต่แนวส้มตำส้มตำเดิมๆ เนาะ แต่เรามักแนวนั้นเนาะ ก็เลยยืมไก่ช่างขึ้นมาถ่ายหน่อย มากินให้เพื่อนๆดูว่าสั้น แซ่บอยู่เด้อไก่ค่อย ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวไก่ไปคืนช่างก่อนเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเอาไก่ไปคืนช่างก่อนนะ